ก่อนอื่นอยากให้น้องๆเนี่ยร่วมใจกันนะคะกด subscribe ก่อนทุกๆคนที่ subscribe ช่อง Debbie Barbie เนี่ยมีโอกาสในการลุ้นโชคนะคะรับของรางวัลอย่าลืมกดกันนะคะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Debbie Barbie ค่ะวันนี้เราจะมาแกะกล่องบ้านแพนด้าน้อยค่ะ เป็น Playhouse Panda Set จากคอลเลกชันของตุ๊กตา Enchantimals ค่ะ มาแล้วมาแล้วในเซตนี้มีพื้นที่ใช้สอยในบ้านถึง 7 แห่งและมีของจิ๋วๆมาให้ 20 กว่าชิ้นเลยทีเดียวมีพื้นที่ห้องน้ำระเบียงชั้น 2 ห้องครัวชิงช้าป้อมปราการห้องนอนมีแม้กระทั่งลิฟต์ในบ้าน เอาสิบ้านแพนด้าน่าอยู่กว่าบ้านคนอีก <laughs> โอ้โห พูดถึงความกว้างของบ้านหลังนี้นั้นกว้างถึง 2 ฟุตหรือกว่า 60 เซนติเมตรเลยค่ะโอ้ดูแค่ภาพบนกล่องแค่นี้ก็ตื่นเต้นซะแล้วพี่เดบี้อดใจไม่ไหวแล้วล่ะค่ะเรารีบไปแกะกล่องดูข้างในกันเลยดีกว่า โอ้โห แกะมาแล้วมีของชิ้นเล็กชิ้นน้อยให้มาประกอบมากมายเลยล่ะค่ะเดี๋ยวพี่เดบี้รีบประกอบแล้วมารีวิวให้ดูกันเลยนะคะโอ้ก่อนอื่นพี่เดบี้ขออนุญาตรีวิวเจ้าแพนด้าเจ้าของบ้านสวยงามหลังนี้ที่เขาให้เรามาด้วยกันในเซตนี้นะคะแพนด้าคนสวยคนนี้มีนามว่าพลูโอ้โหหน้าตาน่ารักจังเลยค่ะเธอเป็นมนุษย์แพนด้า <laughs> ผิวขาวอย่างหมีแพนด้าตาโตโต ดวงตาสีฟ้ามีแต้มจมูกสีดำอย่างหมีริมฝีปากชมพูยิ้มเพเยอปากนิดๆให้เห็นฟันอย่างพองาม <laughs> เธอมีผมดำเงาวับสั้นทรงบ๊อบประบาตัดหน้าม้ามาด้วยค่ะเธอมีหู4 ใบอุ๊ใช่แล้วล่ะค่ะก็เธอเป็นมนุษย์แพนด้ายังไงล่ะคะก็เลยมีทั้งหูมนุษย์2 ใบและหูสีดำดำใหญ่ๆบนศีรษะของเธอที่เป็นใบหูของหมีแพนด้าซึ่งใบหูหนึ่งข้างก็ทัดดอกไม้สีชมพูชมพูน่ารักน่ารักมาช่อหนึ่งด้วยล่ะค่ะมาดูเสื้อผ้าของเธอกันค่ะ อีกแล้ว เสื้อที่ให้มาเป็นเสื้อเพ้นบนร่างกายเธออีกแล้วค่ะเซ็งเลยแต่ลวดลายก็น่ารักดีค่ะเป็นเสื้อแข็งๆที่ถอดไม่ได้ค่ะสีเขียวลายโบดำและมีสร้อยทองจี้ลายหมีแพนด้าจิ๋วน่ารั กและมีลายเข็มขัดสีชมพู หัวเข็มขัดลายดอกไม้ ดอกโตโต้1ดอกค่ะ เฮ้ย อันนี้ดีค่ะ มีเสื้อกั๊กขนเฟอร์ปุกปุยที่สวมใส่ถอดเข้าถอดออกได้จริงดีงามอะแล้วเธอก็มีกระโปรงถอดเข้าออกได้จริง เนื้อผ้าสีชมพูลวดลายใบต้นไผ่เขียวมีรอยอุ้งเท้าหมีแพนด้าสีดำชมพูเหลืองประปรายทั่วกระโปรงไปเลย ร่างเธอนั้นมีข้อต่อเฉพาะหัวเข่าที่ทำให้เธอสามารถย่อเพื่อนั่งเก้าอี้ได้ด้วยล่ะค่ะ ส่วนรองเท้าของเธอนั้นน่ารักฝุดๆเป็นคัชชูสีชมพูต่อกันไปกับถุงเท้าสีชมพูที่อยู่ด้านบนนี้และด้านหน้านั้นก็มีโบสีชมพูแบบเดียวกับรองเท้าที่ด้านบนเป็นหัวเจ้าหมีแพนด้าจิ๋วๆน่ารักค่ะ ด้านหลังของเธอตรงก้นนั้นมีหางปุกปุยเล็กๆยังกับหางกระต่ายแน่ <laughs> พลูเธอไม่ได้มาคนเดียวนะคะ แต่เธอมากับเจ้านารี สัตว์เลี้ยงหมีแพนด้าเพื่อนสนิทของเธอค่ะ ยิ้มนิดๆน่ารักมาก ดวงตาโตๆสีฟ้าๆขนตาเป็นแผงเชียว เอาละจ้าพี่เดบบี้ประกอบบ้านเสร็จแล้วล่ะค่ะ เรามาดูรายละเอียดและความสวยงามของบ้านหลังนี้กันเลยนะคะ โอ้โห บ้านนี้สวยและมีพื้นที่กว้างมากจริงๆค่ะ เรามาไล่ดูกันจากด้านขวามือกันก่อนเลย ห้องขวามือนี้เป็นพื้นที่ของห้องน้ำค่ะ ตัวผนังเป็นสีเหลือง ถ้ามองจากด้านนอกนั้นจะมีลวดลายของดอกไม้สีสันสดใสมากมายเต็มไปหมด มาดูด้านในกัน ในส่วนพื้นนั้นเป็นกระเบื้อง จัดวางเรียงกันในลักษณะแบบรังผึ้ง พื้นสีขาว ลวดลายดอกไม้สีพาสเทล สีชมพูเอ่ย ฟ้าเอ่ย เขียวเอ่ย ม่วงเอ่ย จัดวางสลับกันไปมาอย่างหวานแหวว ตรงกำแพงด้านขวามือนี้ มีซิงค์อ่างล้างมือสีม่วง ตั้งอยู่ ซึ่งมีให้มาตั้ง2ขนาดเลยนะ ทั้งอันใหญ่สำหรับหนูพลู และอันเล็กจิ๋วของเจ้านารี ที่จะได้เอื้อมล้างมือถึง ที่พี่เดบบี้ชอบก็คือ ตรงก๊อกน้ำค่ะ ซึ่งเป็นกระบอกไม้ไผ่ สอดคล้องกับคอนเซปต์ความเป็นบ้านมนุษย์แพนด้ายังไงล่ะคะ และของจิ๋วที่เขาให้มาด้วยสำหรับห้องน้ำห้องนี้ แน่นอนที่สุดก็คือ โถส้วมค่ะ มาในโทนสีชมพูหวานแหวว2โถ2ไซส์อีกแล้วล่ะค่ะ ดีอะ เมื่อเราออกจากห้องน้ำมาด้านซ้ายมือจะเจอสนามหญ้าที่มีลำต้นต้นไม้ใหญ่ มีขั้นบันไดสีฟ้าลายดอกไม้ที่จะนำพาเราไปยังชั้น2ของตัวบ้าน ซึ่งจะมีระเบียงดาดฟ้าไว้ยืนรับลมธรรมชาติได้ด้วย ตัวราวระเบียงก็จะเป็นสีเขียวมีลวดลายของเถาวัลย์และดอกไม้ด้วยค่ะ ยังจ้า นี่ยังไม่ใช่จุดสูงสุดของบ้านหลังนี้หรอกนะคะ เพราะบันไดตรงนี้ยังจะสามารถพาเราขึ้นต่อไปยังชั้น 3 ซึ่งเป็นพื้นที่บ้านต้นไม้ เปรียบเสมือนป้อมปราการหรือประภาคารของตัวบ้านยังไงอย่างนั้นเลยล่ะค่ะ แต่ที่น่าเสียดายคือพื้นที่ตรงนี้เล็กมาก ก็เลยทำให้มีเพียงเหล่าสัตว์เลี้ยง Enchantimals ที่จะสามารถขึ้นมานั่งเล่นได้เท่านั้นสำหรับหนูพลูนั้น บอกเลยว่าอดขึ้นมาเล่นบริเวณนี้จ้า เซ็งเลย <laughs> ตรงบริเวณสนามหญ้าตรงนี้ นอกจากจะเป็นที่ตั้งของบันไดบ้านแล้ว ยังมีกิ่งไม้ขนาดใหญ่ ดูสิ มีรูปทรงหัวใจตรงนี้ด้วย กิ่งไม้นี้เป็นที่ห้อยของชิงช้า ที่มีสีขาว รูปทรงหมีแพนด้า ดูสิ มีหูดำๆตรงนี้ด้วย พนักพิง มีช่องหัวใจด้วยแน่ส่วนสายโซ่ชิงช้านั้นเป็นเถาวัลย์สีเขียวค่ะ และที่ดีงามที่สุดคือ ชิงช้านี้แกว่งไกวได้จริงค่ะ ในส่วนของจิ๋วที่เขาให้มาใช้ในสนามหญ้าส่วนนี้ก็คือ นี่เลย เก้าอี้สไลเดอร์ เป็นเก้าอี้สีม่วงที่มีพนักพิงทรงหัวแพนด้า และมีส่วนของเก้าอี้ด้านหนึ่งที่สามารถใช้เล่นเป็นสไลเดอร์ได้ด้วยล่ะ วู้ฮู้ มาดูต่อกันที่ห้องซ้ายสุดนี่จ้า เป็นพื้นที่ห้องครัว มีพื้นลายตารางหมากรุก และดอกไม้สีพาสเทล ผนังด้านขวาเป็นช่องหน้าต่าง มองออกไปตรงสนามหญ้าได้ ส่วนด้านซ้ายนี้เป็นส่วนของตู้ชั้นวางของที่มีขาตั้งเป็นเท้าหมีจิกลิกน่ารักมากอะ ส่วนตรงนี้เป็นตู้อบขนมลวดลายหัวแพนด้า ด้านบนเตานี้เป็นที่ไว้สำหรับห้อยแขวนแก้วน้ำได้ และด้านบนสุดนี้มีชั้นไว้วางของอีกด้วยล่ะ ในส่วนของจิ๋วที่เขาให้มาใช้ในห้องครัวนี้ก็มีมากมายเลยล่ะค่ะ ทั้งโต๊ะและเก้าอี้ที่มีด้านบนเป็นสีชมพู และขาตั้งทั้งหมดเป็นสีเขียว และเช่นเดิมค่ะ ตัวเก้าอี้นั้นมี option เสริม ก็คือเรามีนี่ โต๊ะเสียบเก้าอี้ ไว้ทำให้เก้าอี้ผู้ใหญ่กลายเป็นเก้าอี้เด็กน้อย ไว้ให้เจ้านารี นั่งทานอาหารได้ยังไงล่ะคะ เจ๋งสุดๆไปเลย นอกจากนั้นก็ยังมีตะกร้าผลไม้สีเหลืองที่มีทั้งกล้วย ลูกแพรส้ม แอปเปิ้ลในตะกร้ามากมายเลย และมีโถขนมสีเหลืองเหลือง3โถ เรียงรายติดกันเป็นขนาดเล็กกลางใหญ่ มีกาน้ำร้อนสีฟ้าลวดลายหมีแพนด้า เข้าชุดกันกับแก้วจิ๋วสีฟ้าฟ้าลวดลายหมีแพนด้า อีก2ใบนี้ค่ะ ข้างนอกห้องครัวนี้ ที่ผนังด้านซ้ายมือมีลิฟต์ด้วยนะ เป็นตะกร้าสีฟ้าจิ๋วที่ติดอยู่กับกิ่งไม้ สามารถพาน้องพลูกับนารีขึ้นมายังชั้นสองที่เป็นบริเวณห้องนอนได้จ้า พื้นในห้องนอนนี้เป็นพื้นไม้ที่มีพรมสีโอโรส ลายดอกไม้ พร้อมกับ prop สวยๆ ที่เขาให้มาด้วย เป็นเตียงสีฟ้าเขียว มาพร้อมกับหมอน เป็นเตียงสองชั้นด้วยนะ นี่สามารถไต่บันไดสีเขียวตรงนี้ขึ้นไปยังชั้นสองซึ่งเป็นเตียงส่วนตัวของนารีนั่นเองค่ะ เตียงเป็นสีชมพูหวานแหววเชียว และหลังคาทั้งหมดของบ้านหลังนี้เป็นสีชมพูบานเย็น ด้านบนนี้แอบมีตอไม้เล็กๆด้วยล่ะค่ะ เอาล่ะค่ะ ก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการรีวิวบ้านแสนสวยของแพนด้าน้อย จากการ์ตูนเรื่อง Enchantimals นี่ละจ้า หวังว่าน้องๆจะชอบกันนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และอย่าลืมแสดงความคิดเห็นน่ารักน่ารักกันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้พี่เดบี้ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
Ooh, they say I've got an issue, always on the edge, 'cause I don't trust. But I don't need your word on what I'm into. A freak it to my ego, forgetting if I make it mainstream. And I don't need to wake up to your whisper, forget it with some liquor. Damned if I ever have dreams, but I've got that.